สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ Puk Pik ก็พาเพื่อนๆนะคะมาอยู่ที่หน้า megaland dot io นะคะคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะพามาดูวิธีการ swap เหรียญนะคะบน MegaLand นะคะสำหรับ MegaLand นะคะคืออะไรนะคะก็คือเป็นเหมือนตลาดนะคะซื้อขายแลกเปลี่ยน เอ็น เอฟ ที นะคะที่ทำการซื้อขายกันในใน Bitkub นะคะก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะเข้ามาใช้งานในนี้นะคะก็สามารถนะคะนำ Bitkub ของเพื่อนๆนะคะหรือในส่วนของตัว MetaMask เนี่ยเข้ามา Connect กับทางเว็บไซต์นะคะก็ในในหน้านี้นะคะอย่างที่บอกนะคะก็จะเป็นในส่วนของตลาดซื้อขาย เอ็น เอฟ ที กันนะคะก็เราสามารถเลือกโหมดนะคะที่เราอยากจะทำการซื้อขายนะคะได้นะคะตรงฟังก์ชันโหมด Marketplace เอ็น เอฟ ที ตรงหน้านี้นะคะแล้วก็หากใครนะคะอะอยากจะทำการซื้อขายเนี่ยจริงๆเนี่ยก็จะมีนะคะในส่วนของตัวสกุลเงินกำหนดไว้นะคะอย่างการ์ดตัวนี้นะคะของไทยลีกนะคะกฤษดาตรงนี้นะคะเขาซื้อขายกันโดยใช้เหรียญลูมี่นะคะจำนวน สิบห้าจุดห้า นะคะหรือนะอยากได้โลโก้ของสุพรรณบุรีฟุตบอลตรงนี้นะคะเขาใช้สกุลเงินเป็นเหรียญ K คัพนะคะหรือนะคะเราเนี่ยสามารถลองดูได้นะคะว่าบางทีเนี่ย เอ็น เอฟ ที ที่เขาขายเนี่ยก็จะใช้เป็นสกุลเงินของตัวเหรียญแฟนนะคะ เค ยู เอส ดี นะคะซึ่งสกุลเงินที่ใช้ซื้อขายบนตลาด MegaLand เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันนะคะอยู่เจ็ดสกุลเงินนะคะก็จะมี เค ยู บี นะคะ เค ยู เอส ดี ที นะคะเหรียญ Lumi เหรียญแฟนนะคะ เค บี ที ซี เค ยู เอส ดี ซี นะคะแล้วก็ตัวเหรียญ Yes Token ตรงนี้นะคะกรณีที่เรานะคะสมมุติว่าอยากจะซื้อเหรียญเป็นสกุลเงิน หนึ่ง เค ยู บี แต่เราเนี่ยมีเหรียญ Lumi เนี่ยเราก็สามารถนำไป swap ก่อนนะคะหรืออาจจะใช้วิธีการโอนเหรียญจากทาง Bitkub นะคะเข้ามาในตัวของแอป Bitkub Next นะคะที่เราเชื่อมต่อเนี่ยในหน้านี้เนี่ยก็จะแสดงนะคะจำนวนเงินของเรานะคะว่าเราเนี่ยมีเงินอยู่ใน wallet เท่าไหร่นะคะอย่างยกตัวอย่างเนี่ยของ Puk Pik เองนะคะก็มีเหรียญ เค ยู บี เนี่ยจำนวน สี่สิบหก เค ยู บี นะคะแต่ว่าเหรียญ เค ยู เอส ดี เนี่ย Puk Pik มีอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง เองนะคะแล้วก็เหรียญ Lumi เนี่ย Puk Pik มีแค่ ศูนย์จุดเก้า นะคะ อ่าแล้วก็หากเราเนี่ยต้องการอยากจะได้เหรียญ เค ยู เอส ดี เพิ่มเนี่ย มีสองวิธีนะคะที่เราจะสามารถเพิ่มได้นะคะก็คือใช้ โอนจากกระดาน Bitkub นะคะในส่วนของตัว ยู เอส ดี ที นะคะโอนเข้ามาที่ Bitkub Next ของเรานะคะมันก็จะมาเพิ่มในตัวนี้นะคะหรือวิธีง่ายที่สุดนะคะก็คืออย่างกรณีเนี้ยเรามีเหรียญ K ครับอยู่นะคะเราก็ไป swap แลกเป็นเหรียญ เค ยู เอส ดี นะคะซึ่งวิธีการนะคะก็ จะพาไปดูกันนะคะก็อันดับแรกเลยนะคะเรากดที่คำว่าปุ่มคำว่า swap ตรงนี้นะคะก็ตัวนี้เนี่ยก็จะง่ายมากเลยนะคะก็ทำให้เราเนี่ยสามารถทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนในหน้าเว็บได้เลยนะคะก็ไม่ต้องส่งไปส่งมานะคะไหนๆเราก็มีเหรียญอยู่แล้วเราก็มาทำการแลกนะคะก็ง่ายๆเลยนะคะก็อย่างตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกเนาะตอนนี้ Puk Pik มีเหรียญ K เค ยู บี หรือว่า K Cup เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบหกจุดสามสี่ K Cup นะคะอยากจะแลกไปเป็นเหรียญไหนนะคะเราก็สามารถเลือกได้นะคะว่าอ่า อ่าเราอยากจะแลกไปสกุลเงินเงินอะไรนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยอยากจะแลกจาก K Cup มาเป็น เค ยู เอส ดี หรือว่าเพื่อนๆอยากจะทำการเปลี่ยนแปลงนะคะก็กดตรง Change ตรงนี้นะคะแล้วก็เลือกคู่สกุลเงินที่เราอยากจะแปลงนะคะอย่างเช่น K Cup ไปเป็นเหรียญ Lumi K Cup ไปเป็นอ่า เค ยู เอส ดี แปลงเป็นเหรียญ Lumi นะคะเหรียญ Yes Token แปลงเป็นเหรียญ K Cup อะไรแบบนี้นะคะก็ทำการเลือกนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็แค่ใส่จำนวนที่เราต้องการ อยากจะทำการ swap หรือก็ ทำการแลกมาเป็นเหรียญนั้นๆนะคะยกตัวอย่างเนี่ยอย่าง Puk Pik เนี่ยถ้า Puk Pik แลก หนึ่ง K K Cup นะคะก็จะได้เหรียญ เค ยู เอส ดี อยู่ที่ แปดจุดหนึ่งสาม นะคะแล้วก็ด้านล่างนะคะก็จะเป็นราคานะคะ ราคา K K Cup นะคะต่อ เค ยู เอส ดี นะคะก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองสองเก้าหนึ่งสอง นั่นเองนะคะ ในส่วนของตัว Price Impact เนี่ยเวลาเราทำการ swap นะคะก็จะมี Price Impact เนี่ยแจ้งเตือนนะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะแล้วก็มี Slippage นะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Minimal Receive เนี่ยก็คือสังเกตเนาะ ในในนี้เนี่ยเราบอกว่า หนึ่ง K ครับเนี่ยจะได้ประมาณ แปดจุดหนึ่งสาม นะคะแต่จะเจอพวก slippage นะคะแล้วก็ค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยโดยประมาณนะคะก็จะได้รับอยู่ที่ประมาณ แปดจุดศูนย์เจ็ด เค ยู เอส ดี ประมาณนี้นะคะก็หากเราต้องการนะคะเราก็สามารถกดที่ คำว่า swap ได้เลยนะคะก็กดคำว่า swap เนาะสังเกตตรงนี้นะคะ Puk Pik มีอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งสามห้า เท่านั้นนะคะก็ Puk Pik ก็จะกด swap นะคะ พอเรากด swap แล้วนะคะ อ่ามันก็จะให้เราเนี่ย ทำการยืนยันการทำรายการนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดนะคะ เช่นนะคะ ประเภท contract นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็กดที่คำว่าอนุญาตนะคะ แล้วก็ใส่รหัสพินของเราเข้าไปนะคะ Puk Pik จะทำการกรอกรหัสพินก่อน พอเรากรอกรหัสพินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะหมุน นะคะ เพื่อทำการ ทำการแลกเปลี่ยนให้เรานะคะ แล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็สามารถกดดู View on Bitkub ตรงนี้ได้นะคะ หรือเรากดเครื่องหมายกากบาททิ้งไปนะคะ จะสังเกตว่าจากเมื่อกี้เนี่ยที่เรามี ศูนย์จุดหก นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ swap เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็คือตอนนี้เรามีเหรียญ เค ยู เอส ดี อยู่ที่ แปดจุดเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถเข้าไปที่หน้า Marketplace นะคะ แล้วก็เลือก NFT ที่เราอยากจะทำการซื้อนะคะ หรือหากเราอยากทำการขายนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของวิธีการ swap แลกเหรียญบน MegaLand นะคะ .io นะคะ สิ่งที่นะคะสำคัญในการใช้งานเว็บไซต์นะคะ ก็คือหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆจะต้องมี ตัวแอป Bitkub Next นะคะ ก็ Puk Pik ก็เชื่อมต่อกับตัวนี้นะคะ หรืออในส่วนของตัว MetaMask อันเนี้ย Puk Pik ไม่แน่ใจแต่ก็น่าน่าจะเชื่อมต่อกันได้นะคะ ก็ใครอยากลองเข้ามาทำการซื้อขายนะคะ ในตลาดอ ของ MegaLand นะคะ เพื่อมาซื้อ NFT ต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ บอกวิธีการ swap กันเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หรือว่าอยากจะให้ Puk Pik รีวิว ตัวไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันทางด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ